Tribit Stormbox Pro เป็นลำโพงที่เสียงกระหึ่มมากที่สุดตอนนี้นะครับ และยังสามารถเพิ่มเสียงเบสได้โดยการกดปุ่ม X Bass ที่ให้มากับตัวเครื่องนะครับ เพื่อขับเสียงเบสออกมาให้ได้พลังมากขึ้น และถ้าเพื่อนๆยังไม่พอใจก็ยังสามารถเพิ่มระบบ Party Mode หรือ Stereo Mode นะครับกับ Tribit Stormbox Pro อีกตัวหนึ่งก็ได้ครับทำให้ได้พลังเสียงรอบทิศทางนะครับ เอาให้บ้าพลังกันไปเลย สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็มาพบกับรายการเจาะลึกอีกแล้วนะครับ เราจะเจาะลึกไม่ว่าจะเป็นหูฟังลำโพงที่ทำให้ท่านดูแล้วตัดสินใจซื้อได้อย่างแน่นอนครับ ผมเล้งจาก eGadget Thailand นะครับ วันนี้เราเดินทางมาถึง อี พี ที่ สิบสาม แล้วนะครับ เป็น อี พี ที่เราจะมาเจาะลึกกับลำโพง Tribit Stormbox Pro นั่นเอง แบรนด์นี้เป็นแบรนด์น้องใหม่ในตลาดนะครับ แต่ถ้าเราหยิบออกมาแนะนำเพื่อนๆเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ จากที่ผ่านมานะครับเราเคยรีวิวเจ้าตัว Tribit Stormbox Micro ไปแล้วนะครับ ซึ่งตัวนั้นมีกำลังวัตต์อยู่แค่ เก้า วัตต์ แต่เพื่อนๆก็คงจะเห็นแล้วว่าขนาด เก้า วัตต์เนี่ยก็ยังสามารถขับพลังเสียงออกมาได้ขนาดนั้นนะครับ แต่วันนี้ผมมากับเจ้า Tribit ตัวใหม่นะครับ สามารถขับเสียงได้ถึง สี่สิบ วัตต์นะครับ ให้กำลังเสียงที่ดุกว่า มั่นใจกว่า แน่นอนกว่า กระหึ่มกว่าครับ และตอนนี้เจ้า Tribit รุ่นนี้มีชื่อว่า Tribit Stormbox Pro นะครับ อยู่ตรงหน้าผมแล้วตัวนี้นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับกับแพ็กเกจของเจ้าตัว Tribit Stormbox Pro นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีลำโพงอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็เขียนว่า Tribit Stormbox Pro ต่อมาเป็นด้านข้างนะครับ ที่เขาเขียนฟังก์ชันมาโดยคร่าวๆนะครับ ก็จะเป็น ไอ พี หกสิบเจ็ด กันกันน้ำนะครับ และก็ Stereo Mode นะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันเด่นๆของเขานะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาอธิบายในแต่ละส่วนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ เริ่มจากเปิดกล่องเลยแล้วกัน อ่ามีซีลมาอย่างดีนะครับ มีตัวบล็อกกล่อง แน่นอนครับ ไม่มีบุบแน่นอนในการขนส่งนะครับผม อ่าสิ่งที่ผมเจอเป็นอันดับแรกเลยนะครับ คือเจ้าตัว Tribit Stormbox Pro ตัวนี้เลยนะครับ หยิบออกมาก็ง่ายเลย เพราะว่ามีหูหิ้วจับให้เนาะ ต่อมาเป็นสายชาร์จ ยู เอส บี Type C นะครับ C to C เลย ต่อมาเป็น guidebook นะครับ หรือว่า manual คู่มือการใช้งานนั่นเอง ดีไซน์ของเจ้าตัว Tribit Stormbox Pro นะครับ ออกแบบมาให้วางลำโพงเป็นแบบแนวตั้งนะครับ ทำน้ำหนักมาอยู่ที่ประมาณเกือบ หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ ซึ่งเบามากๆเลย ส่วนวัสดุห่อหุ้มนะครับ เป็นแบบผ้าตะข่ายสีดำนะครับ กันน้ำกันไรฝุ่นนะครับ สัมผัสนุ่มนวลมากๆเลยนะครับ และฐานรากที่เป็นฐานแบบยางนะครับ และยังซ่อนซับวูเฟอร์เอาไว้ที่ฐานด้านล่างของตัวลำโพงนะครับ ส่วนลำโพงดอกเสียงกลางก็จะอยู่ด้านหน้าของเจ้าตัว Tribit Stormbox Pro และด้านหลังในทางตรงกันข้ามนะครับ และยังใส่ตัว Passive Radiator มาอีกนะครับในด้านข้างเพื่อเสริมกำลังเสียงซับวูเฟอร์ให้ smooth ยิ่งขึ้นครับ ต่อมาเป็นเรื่องของปุ่มนะครับที่อยู่ด้านบน มีปุ่มฟังก์ชันต่างๆ ดังนี้ครับ มีปุ่มกด play กดหยุดเพลง ปุ่มเพิ่มเสียง ลดเสียง ปุ่มปิดเปิดนะครับ หรือว่าปุ่ม power และก็ปุ่มเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ และพิเศษสุดๆเลยนะครับ ปุ่ม X-Bass นะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มที่เพื่อนๆสามารถกด boost เสียงเบสขึ้นมาได้ทันทีที่เราต้องการนะครับ เช่นเวลาเราฟังเพลง อี ดี เอ็ม อยู่ หรือเพลงอะไรที่ตึบๆนะครับ ก็สามารถกดเพิ่มเสียงได้ทันทีนะครับ และด้านหลังเครื่องนะครับ พอเปิดตัวแคปยางออกมานะครับ ตัวที่ปิดไว้เนี่ย ก็จะเห็นว่ามีช่องชาร์จไฟนะครับ คือเป็นแบบ Type C เนาะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับ เป็นแบบ ยู เอส บี เอ นะครับ แต่ช่องนี้เนี่ยเขาทำมาเพื่อเป็น Output นะครับ เพื่อจ่ายไฟในแรงดันที่ ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์นะครับ ซึ่งเขาก็บอกมาแล้วว่าสามารถทำเป็น power bank ได้อีกด้วยนะครับ และสุดท้ายนะครับ เป็นเรื่องของหูหิ้วที่เจ้า Tribit Stormbox Pro ให้มานะครับ เป็นวัสดุยางหนาพิเศษแข็งแรง สามารถนำไปแขวนที่ใดก็ได้ หรือนำพาไปเที่ยวท่องป่าเล่นทะเล เราสามารถนำไปแขวนได้อย่างสะดวกสบายครับ โดยเจ้าตัวนี้นะครับ ได้รางวัล Red Dot Winner ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ และถ้าพูดถึงแค่ว่าเสียงเขาดีอย่างเดียวเนี่ยก็คงไม่ได้นะครับ เพราะการที่เขาจะได้รางวัล Red Dot มาได้เนี่ยคือการออกแบบดีไซน์ของเขาเนี่ยก็ดีมากๆด้วยนะครับสำหรับการนำไปวางในบ้านหรือเป็นเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งนะครับ เราสามารถนำไปวางได้โดยไม่สะดุดตาเลยนะครับ และการออกแบบของลำโพงตัวนี้นะครับ ทุกตำแหน่งทุกจุดทุกดีไซน์มีความหมายสำหรับเสียงของ Tribit Stormbox Pro มากๆนะครับ ดังนั้นสเปคที่เขาให้มาก็ต้องจัดเต็มมากๆเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ driver นะครับที่ใช้เป็นซับวูเฟอร์ขนาด สาม นิ้ว และดอกลำโพงขนาด สี่สิบ มิลอีก สอง ตัว และยังมี Passive Radiator อีก สอง ตัว
การเชื่อมต่อเป็น Qualcomm คิว ซี ซี Bluetooth Chipset
เป็น Bluetooth ห้าจุดศูนย์ ครับ ระยะการเชื่อมต่ออยู่ที่ สามสิบ เมตร โดยประมาณ แบตเตอรี่ความจุขนาด หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์ใช้งานได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ
แบตขนาดนี้สามารถใช้งานเป็น power bank จ่ายไฟให้อุปกรณ์อื่น มีกำลังไฟถึง ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์
การกันน้ำอยู่ที่มาตรฐาน ไอ พี หกสิบเจ็ด เป็น Weatherproof นะครับ และลงน้ำได้ไม่เกิน หนึ่ง เมตร ระยะเวลาไม่เกิน สามสิบ นาที
Stereo Mode Party Mode เป็นโหมดที่ใช้งานในการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นของ Tribit ฟังก์ชัน X-Bass ช่วยเพิ่มพลังเสียงเบสให้ Impact มากขึ้น
ส่วน Audio Codec ของ Tribit Stormbox Pro เป็น aptX ดีไซน์ขนาดนี้เสียงขนาดนี้ และยิ่งพ่วงมากับฟีเจอร์ที่ติดตัวมาของเจ้าตัวนี้ Tribit Stormbox Pro มาแรงจริงๆครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้งานและลองฟังเสียงไปพร้อมๆกันเลยครับ
หลังจากที่ผมกดฟังก์ชัน X-Way นะครับ เพื่อนๆก็คงจะได้ยินแล้วว่ามีการ Impact ที่มากขึ้น เพิ่มซับเสียงเบสที่มากขึ้นนะครับ ถือว่าดีมากๆเลยครับ วิธีการเชื่อมต่อแบบ Party Mode นะครับ ให้เราเลือกลำโพง หนึ่ง ตัวเป็น host นะครับ เพื่อเป็นการควบคุมฟังก์ชันหลักนะครับ จากนั้นให้กดปุ่ม Bluetooth ห้า วินาทีนะครับ โดยประมาณจนกว่าจะเป็นสีน้ำเงินกระพริบเพื่อรอการ pairing และจากนั้นก็ไปกดอีกตัวหนึ่งครับ ด้วยวิธีการเดียวกัน หลังจากนั้นจะได้ยินเสียง Party Mode และถ้าเพื่อนๆอยากให้เป็นแบบ Stereo Mode นะครับ ก็ให้กดที่ Bluetooth ตัวเครื่อง host อีกหนึ่งครั้งครับ การเข้าสู่โหมด Stereo Mode นะครับ ก็จะทำให้ลำโพงเสียงออกทั้งซ้ายและขวานะครับ ให้เสียงที่สมจริงมากขึ้น
We will not relent, now or never, till the day that we dreamed of. I see it coming as we press on. We will not relent, now or never, till the day that we dreamed of.
สรุปเรื่องเสียงของเจ้าตัว Tribit Stormbox Pro นะครับ ในย่านของเสียงเบส เสียงกระเดื่อง เสียงเบสดรัมนะครับ มีความ Impact ประมาณนึงนะครับ อยู่ในระดับกลางๆนะครับ มีความเก็บตัวเร็ว Impact ไม่ได้ใหญ่มากนักนะครับ และยังทำย่านได้หนีออกมาจากตัวกีตาร์เบสอีกด้วยนะครับ ส่วนย่านกีตาร์เบสเนี่ยก็ทำย่านหนีลอยตัวจากเสียงกระเดื่องออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังอยากได้เสียง Impact ที่มากขึ้นนะครับ เขาก็ทำมาเผื่อให้แล้วนะครับ ในฟังก์ชันของปุ่ม X Bass นะครับ ก็เวลาเรากดลงไปแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ Impact ของเสียงเบสเนี่ยกระแทกใส่ตัวเรามากยิ่งขึ้นนะครับ ถือว่าจูนออกมาได้ดีมากๆเลยครับ และเบสของ Tribit Stormbox Pro นะครับ ในขณะที่เราเร่งเสียง volume ไปถึงระดับ Max หรือว่าสุดแล้วเนี่ย ก็ไม่มีอาการเสียงแตกให้ได้ยินเลยนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีสุดๆเลยครับ ส่วนเสียงกลางของ Tribit Stormbox Pro นะครับ มีเวทีเสียงที่ถอยหลังลงไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อหลบให้เสียงเบสที่เป็นพระเอกของเจ้าตัว Tribit Stormbox Pro เนี่ยนำเสียงเบสออกมาให้อยู่ด้านหน้าเรานะครับ ส่วนมวลเสียงกลางของ Tribit Stormbox Pro เนี่ยมีมวลที่อยู่ในระดับปานกลางนะครับ ค่อนไปทางแหลม เพื่อให้ได้เสียงร้องที่มีความเป็นเอกลักษณ์นะครับ ยังมีมวลเสียงกลางและมีปลายเสียงแหลมที่ยังใสอยู่ ส่วนเสียงกลางของกีตาร์เนี่ยก็ได้โน้ตที่อุ่นๆนะครับ อบอวลไปกับเสียงคีย์บอร์ด ทำให้ไม่ไปรบกวนกับย่านเบสเลย ถือว่าจูนออกมาดีมากๆครับ character ชัดเจนมาก ด้วยย่านเสียงแหลมที่ไม่ฟุ้งจนเกินไปนะครับ เก็บรายละเอียดลมหายใจและ ambient ออกมาได้หมดจดทุกหยดเสียงเลยครับ เม็ดเสียงแหลมที่ได้ยินชัดเจนนะครับ ไม่ลอยหายไปในอากาศนะครับ และยังสามารถเก็บรายละเอียดเสียงฉาบ เสียงเครื่องทองเหลืองออกมาได้ครบ เปิดดังแค่ไหนก็ไม่แสบหูเลยครับ และในตลาดแบรนด์ลำโพงชั้นนำนะครับ ก็มีเจ้าตัว เจ บี แอล Flip ไฟว์ นะครับ ที่มี rate ราคาที่ใกล้เคียงกันนะครับ ซึ่งต่างกันแค่หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเจ้าตัว Tribit Stormbox Pro เนี่ยสามารถเทียบสูสีได้กับตัว เจ บี แอล Flip ไฟว์ เลยนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปฟังทั้ง เจ บี แอล Flip ไฟว์ และ Tribit Stormbox Pro นะครับ ผมบอกเลยว่า Tribit Stormbox Pro สู้ได้อย่างแน่นอนครับ และหลังจากที่ได้ไปฟังทั้งเจ้าตัว เจ บี แอล Flip ไฟว์ นะครับ และ Tribit Stormbox Pro นะครับ ผมประมวลผลได้ว่า Tribit Stormbox Pro เนี่ยมีเสียงเบสที่ใหญ่กว่ามากๆนะครับ เสียง sub bass ก็มีความ Impact สูงกว่ามากๆนะครับ ในระดับเสียงที่เปิดใน Max เนี่ยเสียงเบสเขาไม่มีแตกเลยนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยผมพูดถึงการเปิด X Bass ด้วยนะครับ การที่ปิด X Bass เนี่ยแนวเบสก็จะอยู่ใกล้เคียงกับ Flip ไฟว์ นะครับ แต่ก็มีความ Impact สูงกว่าอยู่ดีนะครับ และยิ่งใช้ฟังก์ชัน X Bass นี้นะครับ ก็จะทำให้ Impact และ Sub Bass วิ่งเข้ามาได้อย่างเห็นได้ชัดนะครับทำให้เสียงเบสของ Tribit Stormbox Pro เอาชนะ Flip ไฟว์ อย่างเห็นได้ชัดเลยครับผม และมาต่อกันที่เสียงกลางนะครับ ระหว่าง Tribit Stormbox Pro และ เจ บี แอล Flip ไฟว์ นะครับ ผมบอกเลยว่าในด้านเสียงกลางเนี่ย Tribit Stormbox Pro สู้ เจ บี แอล Flip ไฟว์ ไม่ได้อยู่เล็กน้อยนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ เจ บี แอล เขาเน้นเสียงที่มีความนุ่มละมุนนะครับ เจ บี แอล Flip ไฟว์ ก็เลยเอาชนะเสียงกลางของ Tribit Stormbox Pro ไปได้นะครับ ซึ่ง Tribit Stormbox Pro เนี่ยเวลาเปิดดังๆนะครับ เสียงกลางมีความเบลออยู่เล็กน้อยนะครับ แต่ก็อยู่ในระดับที่โอเคนะครับ ยังไงก็ไม่แตกเหมือนกันนะครับ ในจุดนี้นะครับ ผมมองว่า เจ บี แอล Flip ไฟว์ เอาชนะ Tribit Stormbox Pro ไปได้โดยประมาณ หนึ่ง คะแนนครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของเสียงแหลมนะครับ หลังจากที่ผมได้ฟัง เจ บี แอล Flip ไฟว์ และ Tribit Stormbox Pro ในระดับ volume ที่เปิดดังสูงสุดเลยนะครับ ในเรื่องของเสียงแหลม Tribit Stormbox Pro เอาชนะ เจ บี แอล Flip ไฟว์ ได้อีกแล้วนะครับ เพราะว่าด้วยความที่เขาดีไซน์ลำโพงออกมาเนี่ยเป็นแนวโดดโดดสูงขึ้นมาแบบนี้นะครับ และเสียงเบสอยู่ด้านล่างนะครับทำให้การทำงานของลำโพง มีความกระจายเสียงในย่านต่างๆ ออกมาได้อย่างชัดเจนนะครับ และในขณะที่เขาทำเสียงออกมาได้ดังเนี่ยเขาก็ยังรักษาการสั่น การกันเสียงแตกเอาไว้ได้อยู่นะครับ ซึ่งในจุดนี้ผมชอบมากๆนะครับ ซึ่ง เจ บี แอล Flip ไฟว์ เนี่ยเวลาเราเปิดดังๆนะครับ หลายๆ ย่านเสียงของเขาเนี่ยจะมีอาการเบลอไปนะครับ อย่างเช่นเสียงเบสที่แพ้ Tribit Stormbox Pro นะครับ และเสียงแหลมนั่นเองนะครับ ที่ผมบอกว่าเขามีจุดด้อยมากกว่า Tribit Stormbox Pro นะครับ แต่ในเรื่องเสียงกลางเนี่ยต้องยอมรับเขาจริงๆนะครับ ว่าเขาทำเสียงกลางออกมาได้นุ่มนวลกว่าเจ้าตัว Tribit Stormbox Pro ครับ และในเรื่องของเสียงแหลมนะครับ Tribit Stormbox Pro ก็เอาชนะ เจ บี แอล Flip ไฟว์ ไปได้อีกแล้วครับ และมาในเรื่องของภาพรวมเวทีเสียงนะครับ ในด้านนี้เนี่ย Tribit Stormbox Pro ก็เอาชนะไปได้อย่างชัดเจนนะครับ และเพื่อนๆก็คงได้ฟังก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็คงได้ยินเสียงกันแล้วว่า Tribit Stormbox Pro ให้ความกังวานที่เยอะกว่า ฟังเพลงสนุกกว่า feeling เหมือนเราดูไลฟ์สดนะครับ ไม่มีการกัก ไม่มีการกักใดๆทั้งสิ้นนะครับ ในเรื่องการเก็บตัวเนี่ย Tribit เขามีความเก็บตัวช้ากว่า Flip ไฟว์ อยู่เล็กน้อยนะครับทำให้เสียงที่เป็น ambient เนี่ยได้กระจายตัวออกมานะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าเราเอาไปเปิดดังๆเนี่ยแล้วเป็นเพลงที่เป็นเพลงร็อกเพลง อี ดี เอ็ม หรือเพลงที่เป็นดนตรีสดเป็นไลฟ์สดนะครับ ผมบอกเลยว่าสะใจมากๆครับกับ Tribit Stormbox Pro ในเรื่องของ Ambient ก็เอาชนะ เจ บี แอล Flip ไฟว์ ไปได้อีกแล้วครับ และมาถึงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ ก็บอกเลยว่า Tribit Stormbox Pro เนี่ยเป็นตัวที่น่าซื้อมากๆนะครับ ใน rate ราคาที่อยู่ในระดับกลางๆนะครับ และเป็นลำโพงในรูปแบบพกพานะครับ Tribit ออกแบบมาได้แข็งแรงทนทานนะครับ การกันน้ำเนี่ยของเขาเนี่ยไม่มีรอยต่อเลยนะครับ ผมมั่นใจในการดีไซน์ของเขามากๆนะครับ ว่าเขาออกแบบมาได้ทนทานถึกจริงๆนะครับ และยังตามมาด้วยการถือที่เป็นสายยางนะครับ ที่มีความหนาพิเศษนะครับ ผมชอบมากๆ เวลามันหิ้วเนี่ยมันสะดวกมือมากๆนะครับ ต่างจากลำโพงรุ่นอื่นๆที่แถมมาให้เป็นเชือกหรืออะไรพวกนี้นะครับ เวลาเราไปใช้งานแขวนเนี่ยก็อาจจะมีการขาดหรือเปียกชื้นก็ทำให้เกิดเชื้อราได้เหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องแนวเสียงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าสะใจจัดเต็มมากๆนะครับ เปิดได้ดังสุดๆ ดังโคตรๆนะครับ ส่วนในเรื่องของฟังก์ชัน X-Bass นะครับสำหรับคนที่ชอบเสียงอึกๆ Impact แรงๆนะครับ ผมแนะนำให้เปิดไว้ได้ตลอดเลยนะครับ เพราะว่าพอเปิด X-Bass แล้วเนี่ยได้ย่านเสียงที่คิดว่าน่าจะหลายๆ คนน่าจะชอบนะครับ ฟังแล้วมันสนุกขึ้นจริงๆครับ เสียงดีขนาดนี้พกพาง่ายขนาดนี้น้ำหนักเบาพาไปไหนก็ได้ทุกที่นะครับ เป็นผมผมซื้อแน่นอนนะครับ ไม่ว่าคุณจะไปวางอยู่ข้างๆทีวี ไว้ดูหนังฟังเพลงนะครับ หรือว่าจะเอาไปแคมปิ้ง หรือจะเอาไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆนะครับ หรือว่าจะนำไปใช้เป็นลำโพง speaker เพื่อไปต่อไมค์นะครับ ในวัตต์ที่เขาให้มาถึง สี่สิบ วัตต์เนี่ยนำไปใช้งานต่อยอดในด้านอเนกประสงค์ต่างๆ ตามความต้องการของผู้ใช้ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจเจ้าตัว Tribit Stormbox Pro นะครับ ตอนนี้มีของเข้ามาขายแล้วนะครับ มีมากมายให้เพื่อนๆได้จับจองกันเลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ที่ด้านล่างนี้นะครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนชอบการรีวิวลำโพง หรือว่าหูฟังหรือว่าจะเป็นอุปกรณ์อื่นๆก็ได้นะครับ หรือว่าจะให้ทำคอนเทนต์แบบไหนสนใจแบบไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ และสุดท้ายเลยฝากเพื่อนๆ กดถูกใจกดแชร์นะครับให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมเล้งจาก eGadget Thailand ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากเจ้าตัว Tribit Stormbox Pro ไว้ด้วยครับผม สวัสดีครับ